ครับ มื้อนี้ปล่อยครับ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้โห หมุนหา หมุนหาแนวกินครับ บ่ฮู้ว่าสิได้กินหยัง เบิ่งครับ สายจูงครับต้องใส่ไว้ครับ สะเดาบ่อยู่ครับ จักไปไสแน่ครับ ครับหม้องนี้เย็นครับ บ่ไปไสเลยครับอยู่ข้างต้นไม้ครับ ครับหลังจากออกจากทางคุณครับ ใส่จูงสุดตัวครับ ครับ สัตว์เอาบ่อยู่ครับไปเร็วโพดครับนับจับบ่ทันครับ ครับเล่นน้ำเมียครับ โอ้โห ครับเบิ่งครับเบิ่ง ครับว่าเป็นแถวเลยครับ อันนี้ใช้ไม้สะดึงครับบ่ได้ผูกเลยครับ ยามมันไปไวครับ ลองบ่ใส่แล้วจับบ่ทันครับ เออ สายบ่หนักครับบ่เบาครับ ไปครับ จากที่ไปใส่ครับ ครับไปแล้วครับ เร็ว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  ครับ เอ็นครับ ไปแล้วครับ ได้เทละข้าวครับ เอา ลองเบิ่ง ส่วนมากสิมักมาอยู่แถวๆนี้ครับเพราะว่ามันเย็นครับ พื้นปูนเย็นครับ ครับ วัดหาครับ พื้นปูนด้วยครับนี่ มองเย็นครับ สายจูง <laughs> เบาๆครับเป็น เชือกลมครับ อยู่ครับอยู่ โอ้มีแง่กัน <laughs> อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน นอนไผนอนมัน โอ้โห อยู่ครับอยู่ <laughs> เห็นสายจูงครับเอาเป็นของเล่นครับ <laughs> ลองเบิ่งโอ้ โอ้ อะหยอกกันอะหยอกกัน โอ้ <laughs> หยอกกันไปหยอกกันมาครับ เบิ่งครับ จบครับ <laughs> โอ้ของกัน ครับ อยู่ครับอยู่ โอ้โห แต่สิไปครับสิไปใส่ <laughs> ครับ สายจูเขาว่าเป็นของเล่นครับ <laughs> อยู่ครับอยู่ ครับ เห็นหยังนี่ กัดเล่นเบิดเด้อต้องค่อยเอาออกนะครับค่อยเบิ่งครับ ครับเห็นหยังเนาะ <laughs> อยู่ผู้เดียว พี่มาพี่มาพี่เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมาเล่นน้ำมูพี่เร็วเร็วเห็นบ่หมู่เพิ่นนอนอยู่พี่ ครับเอาแล้วครับ เข้าท่าครับ ดึงกันไว้ครับ <laughs> บ่ให้ไปครับ ครับ อ้วนใหญ่สุดตัวครับ ตัวซ้ำกันเบิดเลยครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ใหญ่ยาวสุดตัวครับ แข็งแรงมาสุดตัวครับ แต่บ่มีสายจูงที่ไปไผไปมันครับ นำบ่ทันครับ เพราะว่า ข้างหน้าที่เป็นสระน้ำครับ ย่านเป็นลงสาครับเอาบ่อยู่ครับจับตัวหนึ่งก็สิยั่งตัวหนึ่ง <laughs> ถ้าปล่อยออกจากกรงก็สิประมาณนี้ครับ เล่นครับ ครับ อยู่ครับอยู่ โอ้ย เหี้ยกันครับ มองได้เย็นครับซุ่มๆครับมันก็สิมักอยู่ครับ ครับทางที่ <laughs> ตามภาษาไปครับ เอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่งโอ้โอ้โอ้โห หยอกกันครับ สมบูรณ์ครับ โอ้ โดดออกมาข้างนอก เร็ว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  เร็ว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  มาพี่มาพี่มาพี่ครับเอินเริ่มหูเลยครับ เปลี่ยนมองเหรียญครับ ครับ โอ้ มาพี่มาพี่มาพี่ เร็ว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  เร็วเร็วเอาแล้วปีนขึ้นใต้ท้องรถแล้ว มาพี่มาพี่มาพี่เร็วเร็ว ครับขับมาฟังดีครับ มีแย่กันครับมีแย่กัน ครับ ข้อดีครับสายจูงควบคุมโอ้โห จับง่ายครับ เห็นไว้ครับ เพราะว่าสายจูงที่เป็นสีครับโอ้ ครับแม่ครับ น้ำตาลครับ ไปไกลก็เลี้ยวเห็นง่ายครับเอาลองเบิกโอ้ โห มักหยอกครับมักหยอก โอ้โหโอ้โอ้ลองเบิก หยอกกับเมียครับ โอ้ยยังครับ ลูกกับเมียครับ เดี๋ยววนไปวนมาครับ ครับสังเกตง่ายๆครับ เชือก บ่เป็นอุปสรรคครับแต่ว่าเลี้ยวเห็นง่ายครับจับไว้ครับ ด้านบนสิเป็นสระน้ำครับ ถ้าปล่อยไปบ่เห็นเนื้อเสีย <laughs> บ่เห็นเสียก คือ เห็นเสียกครับง่ายๆครับ เห็นบ่เห็นบ่ มาพี่มาพี่มาพี่ เร็ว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  ครับไปแล้วครับไปแล้วไปเป็นคู่เลย ครับบ่คืออยู่บ่เซาเด้อบ่นั่งจักเที่ยแล้วครับวนไปวนมาครับ แต่บ่มีเสือก จะได้ก็นำบ่ทันครับ หาหม้องนอนนะครับ เริ่มสงบแล้วครับหม้องนี้เย็นครับเย็น เอาเลย <laughs> อยู่กับแม่ครับ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ โอ้ โอ้ลองเบิ่ง แม่หยอกครับ บ่ไปนำกันเด้อครับแตกกันอยู่ครับ อยู่คนละฝั่งครับ ถึงได้ใส่เสื้อใส่สายจูงครับ ลองเบิ่ง บ่ยอมมาครับ อันแน่อันแน่ มีเล่นกับลูกครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งดูลองเอาเบิ่งเอาเบิ่งกันน่ะโอ้ โอ้ เอาดู ดูเอาเร็ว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  เร็ว เอาเด้ออันเด้ออันเด้อ ลองเบิ่ง บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วไปแล้ว ทางดีครับ กำลังม่วนครับโอ้ โอ้ เร็ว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  เร็ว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  ครับเริ่มหูด้วยครับ ครับอีกผู้เดียวครับหูมันไปใส่เบิดด้วยครับ เร็วเร็วนี่มานี่มานี่มานี่ นอน เริ่มสงบแล้วครับ ครับ อยู่ไผอยู่มันครับ จุ๊บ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  โอ้ เบิ่งครับ <laughs> ทางใดครับดึงกันครับ ได้สายจูงไว้เป็นของเล่นครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิงลูกน้องน้ำตาลครับ เล่นครับช่วงสายๆจังหน่อยครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ